ไม่แต่ลุกเอาเอาคุณขึ้นมาก่อนได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมือวาอ้สยากใหแงเดดดืออร้นีกว่าเงินมาถึงลุกไม่ได้อะเงินมาถึงลุกเฮียเดี๋ยวนะอเหี้ยบังฟอร์มฟอร์มด่าค่ะนี้อ้าวไม่แล้วแล้วสรุปนี่คือยังไงจะจ่ายไม่จ่ายตอนตอนเรื่องผมอยู่ด้วยก็ตอบอะไรคะน้ากูไม่ใช่ผักเรียกกูดีๆกระเปอบอะไรครับนะไม่ใช่สี่สิบเอ็ดตออะไรครับเต้าแครอท แล้วมึงเป็นไงบ้างไอ้ไอ้แก่ซัมเมอร์อ่ะหืกไปเลยนะเป็นไงบ้างอ่ะอ๋อดีดีทำนานได้ด้วยครับเออนะผมมีลูกสองคนแล้วนะลูกสองคนโอ้โหนี่คือมึงลูกมึงกับซัมเมอร์นะตู้ตู้ตู้เอ่อเป็นเป็นรับแบบว่ารับเป็นลูกคุณทรรมาเลี้ยงใครวะใครวะมีน้องคนหนึ่งน่ารักมากเลยเป็นหมอครับอยู่โรงพยาบาลอายุสิบห้าอายุสิบห้าเหรอแต่ว่าแต่ว่าเขาอยู่แบบว่าอาาศดึกครับมาตีหนึ่งนู่นอ่ะอ่าฮะเดี๋ยวถ้าเกิดได้มีโอกาสจะพาไปแนะนำอ๋อโอเคก็อีกคนนึง ไอภูเขาครับอ่อฮะไม่ไม่ไม่อันนี้ถามก่อนนะไม่เกี่ยวอะไรกับกูใช่ไหมอะไรครับนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูใช่ไหมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโอเคโอเคแม่งก็ไม่เกี่ยวทุกคนเลยเดินมาเสร็จปุ๊บลุงขอตังค์หน่อยลุงขอตังค์หน่อยไม่ผมจะบอกผมจะบอกว่ามิเกลเมื่อวานนี้เกลวันถ่ายเงินผมไปหมื่นหนึ่งผมบอกว่ามิเกลเราอ่ะจะเลิกไปขอตังค์ศิลาได้แล้วนะแกไม่มีตังค์ใช้แล้วนะแล้วก็หดระแล้วมันก็ไม่พูดเที่ยอะไรเลย มันก็ถ่เองเดียวเลยเลยทวงคบจิรวัฒน์ผมไม่รู้ใครไปสอนมันมันบอกว่าลุงลุงอะไรเป็นคนสอนเฮียผมว่านะน่าจะไอ้บิลลี่อ๋อไอ้ไรยำนี่อีกแล้วใช่ไหมไอ้สัตว์อะไรเข้ามาเดี๋ยวใส่ขอเนี่ยก็ขอบคุณซัพพอร์เตอร์จากกันสักด้วยครับผมขอบคุณมากครับยีต้อารัมนะครับผมขอบคุณมากครับผมโอ้โหพี่น้องเขาไปไหนมาแล้วมึงเชื่อกูเหอะไอ้พวกที่มึงไปรับมาเป็นลูกเป็นเฮียอะไรของมึงก็แล้วแต่มันเดือดร้อนกูเพราะพวกมึงอ่ะไม่เลี้ยงอยู่แล้ว ไม่เลยผมบอกไปแล้วครับต้องดูแลตัวเองได้อืมแต่น้องน่ารักครับน้องพ่อส่น่ารักมากมันก็น่ารักกันทุกคนแหละ <c oughs> น่ารักกอนจะขอตังในหีอ <c oughs> ะพอหล่ามารับขวัญน,นะนะร <c oughs> ับขวัญ <c oughs> <c oughs> ไอสัตว์เอ้ยเฮ้ยคุณเฮ้ยไอเหียได้ไอ,อ,ไอสัตว์ถ้ามึงเล่นอย่างนี้กูจะแฉมึงไอเหี้ยกูจะแฉมึงให้หมดเลยคุณ มองไม่เห็นกันทั้งน้ำพาไม่ตรงกันนะพาไม่ตรงเหรอโอ้โหอุ้ยพาไม่ตรงไม่ไทำไห้เดียวตายเลยเอาพาไม่ตรงพาไม่ตรงทำให้เดียตายเนี่ยงงงงกันจ้ะไม่ทำให้เดียวตายเนี่ยงงอย่าไปทำภาไม่มีอะไรอ่ะกูเก็บรวบรวมข้อมูลของมึงมานานมากเลยแล้วมันอาจะดูไม่ชัดมันดูมีไม่ชัดให้มันดูใหม่ไม่อะไรอ่ะพาดุทีนดิเดียวกันไม่ใช่เหรอวะอ่ะมึงลองคว้าของมึงดู ั้นมึงลองคว้าของมึงดูสั้นขยันซอยอ่ะมึงดูความคมก็มาดิก็มาดิเองซ่าเข้าใจปะกัซ่าเข้าใจปะผมไม่เกี่ยวครับนะมันคนเดียวครับแล้วก็แก๊งผมไม่เกี่ยวด้วยนน้้เฮ้ยเขาเรียกว่าหมัดมีดเฮียเฮ้ยจะไม่เปลี่ยนคำด้วยด้วยหรอ ขอบดาว50ดวงครับโซมะขอบมากครับผมร้อยคาตีนคาตีนนะน้าผมลงเลยนะฮึงั้นผมรู้แล้วถ้ามันทำแบบเนี้ยเรียกเลยฮึเรียกสาวหลัดแดงมาช่วยมันดีกว่าไม่มันต่อยกูมันแทงกูก็คือดูไว้เปิดสภาแค่นั้นแหละไอ้ใช่นะไม่ใช่ไม่นะผมขอโทษผมขอโทษไม่ทันแล้วไอ้หี้ยะ ผมหยอกเล่นนะผมหยอกเล่นไม่ทานแล้วกูถ่ายรูปไปด้วย่ผมหยอกเล่นนะผมหยอกเล่นอ่ามึงนอนตรงเนี้ยกูดูซิว่าใครจะมาปกมึงกูนะกูฟ้องกูฟอกูฟ้องกูฟ้องมึงเหลือแต่สกูแน่าอยู่นิ่งๆไปมึงแทงมึงกล้าแทงกูก็รับผลไปแทงกูได้แทงกูได้แต่รับผลด้วยแค่นั้นนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่กูเฮียอะไรกูเนี่ยแหละนะไอสัตว์มึงแทงกูเฮียไม่ใช่กูเฮียอะไรล่ะบังครับอ่คุณมันก่อเรื่องเล่นนะมอยากเล่นจะเป็นจอบกุมืดเหรอวะเนี่ยใช่ครับมันแทงน้าธีลาแล้วน้าของขึ้นด้วยตอนนี้อยู่ร้านแลนเขียวครับเฮียบ้าการนนเฮียไกส์สัต กูไปป้นมึงหลักเสียเวลาเอาอีกแล้วบังเอาอีกอะกูไปแทงน้าเอาอล่น้าทำไมอยากหยอกเล่นกับน้าอันน้าแทงจริงเลยแล้วมึงแทงโดนน้าไหมเต็มเต็มมันแอนิเมชั่นน้า เอาคิดอะไรอยู่เด้อไปรสุดลักแท้บวะวได้คู่มึงมายังฮะไอคุณคู่มึงมาได้ยังเรียวไามอะ่ะคู่มึงอะ่ะฮะคู่มึงมาได้ยังม,มึงบอกม,มันเอาตามมังไหมกูห้าแสน แม่มันก็นอนยอยู่ตรงนี้ยเ <c oughs> นี่ยเดี๋ยวกูให้บางบอกเลยผมไปดูให้ครับเออเอามาให้กูห้าแสนแม่มันก็นอนไปว่าไงไฮยู่ไหนละกูอยู่แลนดเขียวอ่างั้นมึงทำแลนเขียวกันด้กูไม่คือกูอออยังอธิบายไม่ครบมันมีดีเทลลึกกว่านั้นอีกเออได้เพื่อนเดี๋ยวกูจกัดการดูไว้ก่อนแป๊บนึงโอเค ยี่ตี๊บยี่ตี๊บนี่ก็ติดล้อหลอกไ้ช่วยีดติดล้อหลอกมึงดูให้เอาเงินมาห้าแสนน้องมึงยังติดล้อหลอกอยู่เลยไอ้คุณน้องจีนมาแลนเขียวก่อนอะไรครับเป็มีใครเขาล้อหลอกไม่ไม่แกล้งไม่มีใครเขาแกล้งในกระดาษหรอกไอ้คุณเออมีแต่มึงอ่ะเสียบกูเสียบไปว่าอะกันในเมนะด้วย หมอครับอย่าอย่าลงมาเลยครับเชื่อผมหมอปล่อยปปปปลลลล่นะ่ล่่ออออยยยยนะเคสไปเลยครับหมอไม่ต้องห่วงมีคนตายแน่นอนวันนี้โอเคครับพี่ครับครับมาเลยมาเลยมาเลยส <laughs> วัสดีดวงดาวครับ <laughs> เราตึงๆเหรอไม,ไม่ไม่เขี้ตึงๆมันต้องปิดกล้องเดี๋ยวมั้นขำวัน <laughs> นี้ครับนะมีอะไรก <laughs> ันนะเอ้าเดี๋ยวดีครับเดี๋ยค่ะขอบคุณนะดีตรงไหนอ่ะมันแทงกูน้ดิ เอาแทงทำไมอ่ะเออแล้วมันบอกว่ามีอะไรอ่ะเรียกเงินที่จินตลาดได้เลยมีมาสองหมื่นนะไม่ชนะห้าแสนอ่ะจัไหนห้าแสนมีมาสองหมื่นอ่ะก็ถ้ามึงไม่เอามาห้าแสนมันก็นอนอยู่เนี่ยทำไมมันถึงพูดคำนั้นล่ะอาวไม่รู้มันพูดอยู่มันก็พูดมาสกอตก็อยู่ขอโทษครับขอโทษนะครับอริอรินามาชุกเองใช่ไหมครับอ่าไม่ครับมันเป็นกิจของสภาครับผมอ๋อโอเคครับโอเคครับ ขอหนูไปปั่นอีซี่แป๊บหนึ่งได้ไหมคะนะ้ามีเวลานะเนี่ย40นาทีก่อนมันจะเออ <c oughs> ทันไหมล่ะอันนาหมื่นด้วยโต๊ะ <c oughs> หนูมีอุปสงหมื่นนะต้องให้เวลาหนูหน่อยสิคะโ <c oughs> ต๊้อ๋อย,ยังตลกอยู่ใช่ <c oughs> ไหมนี่ตลกก็ให้มึงยิ้มก่อนไหม <c oughs> ได้เท่าไหร่5 0 0 0 0เหรอมาเอาดิเท้เจ้าหลักแท้หวะ เฮียรักแท้ไหมไอ้ชั่นรักแท้หรือว่าโง่ก็ไม่รู้รักแท้หรือว่าโง่ก็ไม่รู้เอาบอกให้กินปลาเฮ้ยแม่งรักมึงจริงวะไอคุณไอมึงกินชาโล่ไอคุณมันมันรักมึงจริงว่ะมึงไม่ต้องมาถือว่าป่านี้นะไอเฮียนี่โอนนอนอมยิ้มมึงเชื่อกูดีบังไอ้ชั่นป้าน้ำมันแก้มแก้มอ้วนเลยครับเออไอเฮียเตี้ยเฟกจัดเนี่ยแม่งยิ้มแม่งแอบยิ้มอยู่มึงไปดูเอาเอาอันนี้หน่อยมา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 ม เออซึ่งแท้ฮะไม่เดี๋ยวก็คืนมันอยู่ดีไความแหม่นความแผนเย็นนอนแหม่เย็นนอนนอนนอนนี่นอนนี่ความแหม่นไม่แต่ผมเอาเอาคุณขึ้นมาก่อนได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เอาไว้สามอยากให้แจ็คโดนรอนดีกว่าเงินมาถึงลุกไม่ได้อะเงินมาถึงลุกเดี๋ยวนะอีเหี้ยบังฟอร์มฟอร์มด่าค่ะนี้อ้าวไม่แล้วแล้วสรุปนี่คือยังไงจะจ่ายไม่จ่ายตอนตอนเรื่องผมอยู่ด้วยอบอะไรคะนะ กูไม่ใช่ผักเรียกกูดีๆกะเป่ออะไรครับนะสี่สิบเอ็ดะกล่ออะไรครับเต้าแครอทแกงนาสี่สิบเอ็ดเต้าแครอทลืมกะแล้วหรอเต้าแครอทมึงเรียกกูใหม่สิเต้าแครอทแครอทเหรอไปนางคูมีต้องจบคางคุกเอาเอามีเอดีไหมมีเอดีนะให้ปลูกมันขึ้นมาปลูกไอ้ไอ้ ฟกจัดนี่ขึ้นมาไม่มีครับมีใครมีไหมยี่นี่ก็ตายม่นผมขายต่อน้เออเดี๋ยวกูขายอ่ากูให้มึงน้หมื่นหม้าครับหมื่นหมื่นห้าเกียเียงเกียร์เวานียยงลบเลยลบเลานเกียร์ลบเจติดลบลบไปเกีรลบโดตีบซะดนไปรตีนไปแม่ยังตลกปลุกไอ้จินด้วยเธอปลุกไหมครับนะอย่าไม่ไม่ไมไม่ปลุกไอ้จินอ่ะไม่ไม่ม่ไม่ตะกี้มันกวนตีน ไอคุณอุ้ยก็ไม่ให้ยาคานะตามึงนะตะกี้มันกวนตีนกูกูเอาห้าแสนถ้ามึงอยากให้มันลุกกูไม่มีให้ยืมแล้วนะมดมดมดไม่ไม่อยากใกล้อาสวัสดีจ้ามดมดแม่ไม่เไปหาบางคนแรกดิไม่รู้ดีคุณไปแทงน้าไงนะเลยเรียกไอจินห้าแสนตอนนี้ไอจินกวนตีนนะเหมือนจะโดนเรียกเงินอีกมด พี่มึงจะเอาพวกกูแล้วขอบินกล้องแบบนึงไอ้เหี้ยไกูไปแล้วห้าแสนหมดเพื่อนหมดจริงหมดเลยหมดเลยหมดหมดกูก็หมดฉลาดเลื่องไีฉลาดเรื่องไม่เรียหาบัญชีเฉยฉลาดเรื่องตัวมีตังเลยบึกงเลยพี่ เบิกไครพี่มันกระซิบน้ำเพี่ออะไรอ่ะเบิกไครพี่ชอบเดินไปหาบัญชีเฉยฉลาดเดินหาด้วยนะรักนี้ราคานหนึ่งก้านปะนะมัน โอ้เจ็บคอว่ะที่คุณเรานเจ็บคอคือเหตุการณ์เหตุการณ์คือนาเขาเขาอันนี้ใช่ไหมควักมีดออกมาแล้วคุณมันถามว่าเฮ้ยมีดอะไรอ่ะทำไมโดนทีเดียวเลยอ่ะมันก็สงสัยนาเขาบอกว่ามึงลองหยิบมีดมึงออกมาดิมันคนละแบบกันสักพักมันแทงน้าเฉยเลยมันก็บอกเล่นนติดตลกไง ไม่ได้ไปุกแล้วมังบูนอ่ะตื่นใครหรอแก่คนข้าแก้ไม่เหอที่รักใช่แต่ชื่อชมพูวุ้ชลีน่ารักชมพูเลยอืออ๋อสี่สิบเอ็ดโสดโสดเจ๊เร์โสดด้ป่าเพื่อนแอาหน้าอยากมีแฟนใส่กระเป๋าไหมครับอะไรนะเอ้ไม่แต่ติดคุยกับนุ่มนิ่มอยู่เว้ยชมพูเอากระเป๋าแมวหรอใครเอดีใครใครปลูกขึ้นมา บางครับอามาอฟังเสียงชมดเดี๋ยวปลุกขึ้นมาอีกคนนึงชมด R O E น่าครับผมแล้วครับน้าเลยครับโดดน่าครับผมมีด้วยหรอมีออปชั่นนี้ด้วยหรอโอเอไปดิชมดไม่เอาเจ๊เขาเขินวะอย่างเขายังใหม่สำหรับพวกมึงอยู่ตกใจนึกนึกว่านึกว่ามีออปชั่นนี้ด้วยฟังก์ชันใหม่พูดไปทำกันน้าทำไมอ่ะครับน้าหรียกว่าไอ้บางวันนี้โหอีคุณมึงคืนไปได้ คุณเออดิเหี้ยแม่งคิดว่ากูเล่นไอสัตว์แม่งคิดว่าติดตลกไงเหี้ยเล็กอะไรเลยกยี่สิบศอครังไงต่อนะฮะ มาณนั้นนะแล้วก็เดี๋ยวให้แม่งทะเลาะกันแล้วกูก็ไปปั่นว่าไอ้บางอมเงินไอ้บางเป็นคนบอกให้ทำแบบนี้กูว่านะมึงเอาเงินไปเก็บก่อนดีกว่าจริงๆริงมึงเอาเงินไปเก็บก่อนไอ้บัง ไอ้บังน้าทำอะไรอะ่ะฮะทำอะไรครับไม่ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวรอยบังก่อนเนี่ยมีอะไรให้ผมทำไหมโหตอนนี้ยังไม่มีเลยว่ะเอาแบบฆ่าคนเนี่ย เราสลบไหมครับเอ่อช่วยช่วยช่วยช่วไปเปล่รครับอ๋อโอเคครับขอบคุณครับนี่เอานะรถาเราเอาา้บังเออไปเก็บมานี่ก่นอนมึงไปเก็บก่อนเดี๋ยวมันรู้เฮียโอ๊ <c oughs> <c oughs> โยบังมันรีบวิ่งเข้าธนาคารเลยว่ะ อย่างว่าเนื้อมันหาตาง,ง่ายๆบ้างใช่ครับไอ้อุ้๊ดดิเดวพี่มาไป่เลยเจ้า ็โดนเก็บไปลานหนึ่งไงจักนี้ที่หนึ่งล้านอย่างนี้เหรอเออใช่ทำไมแพงจังเลยอะ่ะเอ,อ้าก็มึงกวนตีนะอะอันนี้กวนตีเลยแค่เรียกนะ้าเฉยเองมึงเรียกกูว่าอะไรไม่เอาไ,เออไม่พูดแล้วเออไม่พูดแล้วเชี้ยอะไรเชี้ยแปด ทำยังไงหนูต้องโดนตายแน่เลยแล้วความเชื่อถือหนูจะหายไปอ่ะการถือก็ตาพี่ต้องเอาคืนกลับมาแล้วพี่เป็นกษัตริยตายแน่เลยอ่ะไอ้เชี่ยวหนูนะว่าไงเว่ผมไม่ได้นะนะำน้อะไรผมขอโทษได้เปล่าฮะขอโทษได้ไหมอ่ะ ไม่มีตังค์ด้วยดิเอามัน<อ>ช่วยอะไรไม่ได้โอ้นานานะเอาแล้วกูจะช่วยมึงยังไงอะก็ไอบ้บางมันบอกให้ทำอะแล้วก็เอาเงินไปแล้ลานหนึ่งด้วยใช่เหรอเอาเงินไปร้านหนึ่งแล้วเหรอเอาไอ้เฮียอ่ะมึงค้นตัวกูกูไม่ได้วิ่งไปธนาคารด้วยอะมึงค้นตัวกูกูอนุญาตอ่ะเอาลองดูดตัวอะไรวะเงินกูไม่มีมึงควักอาวุธออกมามีอยู่สี่ร้อยเนี่ยใช่เหรอแสดงว่าอยู่ไอ้บางแล้วทีกูไม่รู้ มึงลองดูมึงลองดูด้วยตามึงก่อนอา้าวมึงดูมึงดูเอง,งดูเองเอาแค่นั้นแหละกูบอกว่ามันขอให้กูทำ<อ>มันบอกมันไม่มีเงินโอ้โหเปมนเงินในเงินที่ไม่ไแต่ตมึง,อ,งอย่าไปม,มึงอย่าไปบอกมันนะบงับงบังไอ้ชุยนะหนาะนาะอะไรเรื่องคือเงินเงินที่ <ไ>ก็เงินทั้งหมดล้านหนึ่งไะอยู่กับมันไปขอยห้บังด้วยแล้วรู้ปะมันไปขอให้บังด้วยเหรอใช่ันขอยห้บังไอ้แพทมันขอไปล้านหนึ่งไงอ้าวเชียก็กูไม่รู้ไอ้เชียก็มันบอกให้กูทําอย่างนี้แล้วให้กูทําไงอะไอส้สัตว์ก็คือเงินตอนเงินตอนนี้อยู่กับบังใช่ไหมอ๋อ็กให้มันไปให้มันไปเออโอเคโอเคไม่เป็นไรให้มันไปครับอย่าไปคิดมากมไม่ไไดด้คืนมมึงโ่เดี๋ยวก่อนมึงอย่าไปบอกนะไอ้เชียมึงอย่าไปบอกนะเว้ยว่ากูบอกมึงเขาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมันโกรธกูอีกมึงไอ้นี่มึงโดนพี่เฉินนะเว้ยกูบอกให้มึงทำที้นี่ก็พูดไม่หยุดเลยขี้จอม่ามาพูดเลยเอาเงินแกงอ่ะไม่เป็นไรครับอย่าอย่าไปคิดเอ้ยพอแล้วเลิรื่อนะนะผมถามประด็นะว่าไงผมอยากได้กล่องกล่องไอ้กล่องเดียวยังยังไม่มีของไม่มีของใช่จบเลยฟังได้ไหมฟังออปชั่นเสร็จได้ิน ทำยังไงอ่ะชมุดไม่เคยทำค่ะเหี้ยงมากกรรมป่ะชื่อชมุดเหรอมึงไม่ฟังหรอใช่ค่ะผมเด็กใหม่ครับเด็กใหม่เดาทานครับอีเจเทนเด็กใหม่ดี่ว่าไงเนี่ยคุณเพื่อนเพื่อนเด็กนักเรียนใหม่เข้าห้องหรอนี่นี่แล้วนี่แล็วนี่แล้วนี่เกิดอะไรไม่เข้าใจใส่ดีแล้ว เงินนา้าอะเอาให้บังแล้วบังมีอยู่ร้านเรื่องในตัวไม่หร<ล>ยไม่มันเก็บไปแล้วเก็บไปแล้วไม่มันบอกว่ากูห้ามบอกใครมึงไม่ต้องบอกใครนะไอ้ที่เดี๋ยวมันโกรธกูพรากูมาบอกพวกมึงไม่กับนา้าเงินแก๊งครับพี้ไปเฉยฆ่ากูตายได้เลยก็นั่นแหละไอ้ที่มันไม่มีตังค์แล้วแล้วมันบอกว่าเออเนี่ยมันจะหาเงินกูก็ไม่คิดว่ามันจะหาเงินด้วยวิธีนี้ไอ้ที่ใครจะไปรู้อ่ะจริงมันหาง หางเงินที่ชั่วชา้ามากไม่พี่อะยต้องไปขอคือเข้าใจพี่พี่เขาตัดผมเลยเนี่ยบอกยืมเง <ผม S 2> ินในเล็บให้เล็บไม่แล้วมันให้ตังค์แล้วมันให้แล้วมันในนี่เหรอมันให้ตังค์นิพั์ไปเหรอไม่รู้ว่าีมันมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะนะคือไม่<อ>ไมก็นี่ยันมันหาทางเอาตังค์คืน่างนแพทไง์ไงคือตอนนั้นไอ้ไอ้คือไอ้บังอ่ะมันอยากไปบ้านไอ้เฉินไงมันก็เลยใช้เงินในเกมไอ้เนี่ยอะไรเนี่ยเงินกันแน่ๆอาแสนและ พี่พูดอะไรออกมากลงไม่อยู่นี่มีหูทิพย์รอเปล่าพี่รู้จักไหมเราจะเทคไรสายอ่ะใช่หรอพี่เดี๋ยวนี้เพ่ใช่หูฟังแบไว้เลยกับหมดแล้วจริงหรออะไรอะ ไจะต้องถึงไปคนดูไปฉี่ก่อนต้องถึงอยู่มะรอถึงวันพรุ่งนี้ละละเนี่เอาข้าวไหมครับไอซ่าเอาข้าวปังมีใครเอาข้าวไหมมีนะพี่มีนะปาะปหนูไม่เกี่ยวนะหนูไม่เกี่ยว I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of I just me. wanna be the best at what I know.